ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ฝนเคลื่อนเข้า สิบเจ็ด จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้เตรียมรับมือพยากรณ์อากาศ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ ในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สิบเจ็ด จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก เพชรบูรณ์ กาญจนบุรี ราชบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อย ทางตะวันตกของภาค โดยฝนในวันนี้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนและบริเวณภาคใต้ ยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อยด้านตะวันตกของภาคนะครับ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน และมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมมีกำลังอ่อน ประเทศไทยทางตอนบนและอ่าวไทย ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ บริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ